คือแม่ full time
ก็ไม่เชิง
อ่ะแล้วมันยังไง
ถ้าเป็นเรื่องของการเลี้ยงลูกก็คือเต็มร้อยให้พันเต็มพันให้ล้านมันไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่มีลูกแล้วจะมีความสุขไม่ว่าเหนื่อยแค่ไหนเราก็พร้อมจะเหนื่อยหรอกปะสำหรับงานเราไม่พร้อมจะเหนื่อยแต่พอเป็นลูกแล้วลูกแบบถ้าไม่ใช่เราแล้วจะใครเอาจริงพี่หวานเป็นคนอยากมีลูกตั้งแต่ม.2
อืม เออ
อะตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าใครคือสามี
คือรู้สึกว่าต้องมีคนแบบเราเกิดขึ้นอีกเงี้ยเหรอ
ใช่ อีก generation หนึ่ง
Working Mom Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์ที่ในรายการ Working Mom แล้ววันนี้นะคะเรามาอยู่กับพี่หวานค่ะ
จริงๆต้องออกเป็นเทปแรกนะแต่ว่าล่วงเลยไปกี่เทปแล้วล่ะ
หลายเทปแล้วเพราะว่าเทปแรกเป็นแม่คุณค่ะเป็นแม่พวกเราค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่พี่บอกเลยว่าเทปนี้ได้รับเกียรติได้รับศักดิ์ศรีได้รับความแบบเวลาอันแสนที่จะวุ่นวายของแม่ลูกสามคุณน้ำหวานอวีแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะว่าคุณเป็นใครมาจากไหนลูกกี่คนอายุเท่าไหร่
ก็คือเภสัชกรหญิงยาทิพย์นะคะพิริยพงศักดิ์เป็นคุณแม่ลูก3คนทำเพจ Happy Mommy Diary ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามเนี่ยก็ไปกดไลค์ได้เลยนะคะที่ Facebook ค่ะแล้วก็เป็นคนที่พยายามจะเล่น Instagram แต่บอกเลยว่าต้องพยายาม งงมากเลยออกมาแล้วก็พยายามจะเล่น TikTok แต่ตอนนี้แค่พยายามจะเล่น Instagram อะยังไม่สำเร็จมันยากนะเพราะว่าก็คือเลี้ยงลูก3คนงานหลักอะก็คือไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาในโลกนี้งานหลักของหวานก็คือเลี้ยงลูก3คน
ก็แปลว่าตอนนี้อาชีพของพี่หวานก็คือแม่ full time
ก็ไม่เชิง
อ่ะแล้วมันยังไง
แล้วคือเหตุผลที่ไอเกริ่นไปตอนแรกว่ามันยากมากกว่าจะมาออกได้เหตุผลไม่ได้ว่างานเยอะงานยุ่งเลยแต่เป็นคนขี้เกียจพูดขี้เกียจแล้วดูแย่ไม่ใช่เอาใหม่เทค หมายถึงว่าเป็นคนที่คือพี่หวานน่ะจะโฟกัสที่ความสุขสบายของกายใจตัวเองเป็นหลักเพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่มันมาทำให้ร่างกายเราเหนื่อยเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงอ่ะเรารู้สึกว่าเราจะไม่ไหว ไม่เอา
โทษนะคะแปลว่างานหลักของพี่หวานคือการใช้ชีวิตให้ผ่อนคลายมากที่สุด
ใช่ แปลกๆหรอ
ไม่ให้เกียรติชื่อรายการเลย
แต่ทำงานหนักนะ
อ่ะ
เนี่ยบางเนี่ยสังคมไม่เข้าใจอีกแล้วว่าเราอ่ะสบายกายสบายใจไปพร้อมๆกับทำงานหนักได้ เทปนี้ก็คือมาสอนน้องค่ะ เอาจริง
ตอนนี้ไอไม่ใช่แค่ไองงประชาชนก็คืองงว่าแบบมันยังไงพี่หวานสับสนมากเลยนึกออกปะ
ไม่คือเรารู้สึกว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรในโลกนี้ไม่ว่าเลี้ยงลูกไม่ว่าทำงานดูแลลูกน้องหรืออะไรก็ตามอ่ะถ้ากายใจเรามันฟุ้งซ่านอ่ะมันรันวงการอะไรก็ไม่ได้ดี หมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นวงการแม่วงการเจ้านาย วงการทำงานฟรีแลนซ์หรืออะไรก็ตามอ่ะเราต้องครองสติตัวเองให้ได้ก่อนมันถึงจะแบบรันทุกวงการได้
ซึ่งไอเดียนี้เนี่ยมันเป็นมาตลอดหรือเปล่าเพราะไอจะบอกว่าพี่หวานอาชีพตอนนี้ของพี่หวานอะไม่ได้ว่าอยู่ๆ1 2 3เรียนจบมาแล้ว1 2เป็นแม่เลยมันไม่ใช่คำถามคือไอเดียเนี้ยมันมีมาตลอดทุกอาชีพที่ผ่านมาหรือเปล่าหรือมันเพิ่งมาเป็นตอนนี้
ใช่ เป็นตลอด คือพี่หวานรู้สึกว่าหลังจากเราเลี้ยงลูกมา3คนอะเราก็มีพี่น้อง4คนทำให้เรารู้เลยว่าเด็กทุกคนอะที่เขาบอกว่าเด็กไม่ใช่ผ้าขาวอะมันคือเรื่องจริง คือทุกคนเกิดมามีก้อนอะไรข้างในอยู่แล้ว ซึ่งพี่หวานก็เกิดมาเป็นคนแบบหนึ่งไอก็เกิดมาเป็นคนแบบหนึ่ง ซึ่งไม่ว่าแบบไหนอะมันดีในแบบของตัวเอง
อืม
แต่ว่าคือให้มองแค่ว่าจุดที่เราเป็นอะมันดีเท่านั้น
ก็คือพี่หวานเชื่อว่าการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอะมันคือทำให้การงานแล้วก็การเลี้ยงดูลูกทุกอย่างมันไปได้ด้วยดี
ใช่ ใช่
แต่ทีนี้ไอจะขอย้อนกลับไปนิดนึงว่าจริงๆแล้วอะก่อนที่พี่หวานจะมาวันนี้ซึ่งจริงๆตอนนี้เขาเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยวางแผนล่ะอยู่ช่วงยังไงโทษไว้ในใจก่อนก่อนที่เขาจะมาถึงวันนี้
เออ เออ ยังไม่เล่า อยากรู้ยังไม่เล่า ดูให้จบนะ
ก่อนที่เขาจะมาถึงวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นแนะนำตัวว่าอะไรนะคะ
เภสัชกรหญิงยา
Oh my god Oh my god ซึ่งอาชีพแรกของคุณเภสัชกรหญิงยาทิพย์พิริยาพงศักดิ์นั่นก็คือ
ขอเล่าก่อนเลยว่า คือตอนเรียนเภสัชอะมันก็จะมีฝึกงานใช่ไหม ไปฝึกงานโรงพยาบาล ไปฝึกงานผู้แทนยา โน่นนี่นั่น แล้วพี่หวานอะก็คือเป็นแบบ คือสมัยก่อนผู้แทนยาเนี่ยมันก็จะเป็นอาชีพในฝันของเภสัชกรหลายๆคน แล้วก็จะแบบมีสัมภาษณ์สำหรับพี่หวานเนี่ยอะไรก็ตามที่เป็นการสัมภาษณ์อะเราไม่เคยพลาด
ก็คือผ่านตลอด
100% ถ้ามีการสัมภาษณ์คือฉันเข้ารอบ
เพราะเป็นคนพูดเก่งแบบนี้
ก็คืออาชีพแรกของพี่หวานก็คือเป็นผู้แทนยา แต่ถามว่าพี่หวานเคย experience อาชีพอื่นด้วย เพราะว่าเนื่องจากว่าเราเรียนสายพื้นอาชีพเนาะ เราก็ต้องเคยทำเภสัชร้านยา ฝึกงานร้านยา ฝึกงานโรงพยาบาล ฝึกงานทุกอย่างหมด แล้วก็เกิดที่ร้านยาด้วย เพราะฉะนั้นเรารู้หมด
พูดแล้วก็ขนลุกว่าจริงๆคือพี่หวานเขาเป็นคนที่มีความรู้มากจริงๆใบประกอบโรคศิลป์
ลืมหยิบมาทำไงดีวะ อยากให้ตัดเดี๋ยว insert นะ ถ่ายรูปมาให้ insert เลย
มี
จริงๆ ก็คือเป็นเภสัชกรที่ประกอบอาชีพเป็นผู้แทนยา
เออ
ซึ่งพี่หวานก็คือทำงานแรกเป็นผู้แทนยาแล้วก็ทำยาวเลย เพราะอย่างที่บอกว่าเป็นคนแบบ
อืม
เอาจริงเป็นคนถ้าทำอะไรชอบทำเดิมๆ
อ๋อ
กินอะไรก็กินเดิมๆ
เหรอ
แฟนก็แบบมีคนเดียวแล้วก็คนเดิมๆ
คนเดอะ
20 กว่าปีอะ อันนี้ไม่ได้ถามว่ายังบอกตัด insert ได้ป่าวว่าคนนี้เป็นใคร เอาไม่ต้องหรอ พอเสร็จจากผู้แทนยาปุ๊บแต่งงานเห็นไหมมันเข้าเรื่อง
เออ
ซึ่งตอนแรกจะตัดสินใจว่าเราออกไปทำร้านชานมไข่มุกกัน
อ๋อ
เคยมีซีนนี้
เหรอ
ย้อนไปวันที่เราจะแต่งงานกันอะคือพี่ป๊อปเขาไม่ได้มีอย่างทุกวันนี้นะ หมายถึงว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าของคอนโด
อืม
เขาไม่ได้เป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้า เขาไม่ได้เป็นเจ้าของเอ็มปาร์ค เขาชวนกันทำชาไข่มุกด้วยกันยี่ห้อบับเบิ้ลป๊อป มีโลโก้ด้วย
อ๋อ
แต่ไม่ได้ทำ สุดท้ายไม่ได้ทำไปทำคอนโดแทนงงปะ
แล้วทำไมไม่ได้ทำทำไมอ่ะ
อยู่ๆขายชานมไข่มุกอยู่ดีแกไปทำคอนโดได้ไงวะ
เอออ๋อโอเคโอเคตอนแรกจะทำชานมไข่มุกด้วยกัน
คือบ้านพี่ป๊อปเนี่ยเขามีธุรกิจเดิมคือเขาเป็นร้านสหกรณ์ในราชภัฏขายน้ำขายกาแฟอยู่ในนั้นด้วย
เออ
เราก็จะแต่งงานแล้วก็แบบเหมือนจะออกมาจากเป็นผู้แทนยาแล้วจะทำอะไรรู้สึกว่า
ต้องมีอะไรสักอย่างทำ
ไม่จังหวะนั้นชานมไข่มุกมันฮอตมาก
เออ
แล้วเพื่อนขายชานมไข่มุกได้หลายหมื่นบาท ก็เลยคิดว่า กูขายบ้านแต่สุดท้ายไม่ได้ทำ
แต่สุดท้ายธุรกิจที่เกิดขึ้นก็คือ
คอนโด
พี่ป๊อปสร้างคอนโดขึ้นมาซึ่งการจะบอกว่าพี่ป๊อปสร้างคอนโดขึ้นมา
ใช่
มันคงจะสร้างคนเดียวไม่ได้หรอกคือจริงๆเธอมีส่วนช่วยไหมเธอได้ช่วยอะไรบ้างเขาไหม
คือพี่หวานเนี่ยเป็นคนคุมธีมพี่หวานก็จะเป็นคนดูแลเรื่องของเรียกว่า branding ปะภาพลักษณ์มันต้องเรียง layout ยังไงเราจะโฆษณาออกไปโทนสีเป็นยังไงอะไรซึ่งพี่ป๊อปเขาจะเก่งมากเขาจะเก่งทางด้านแบบเรื่องตัวเลขเรื่องขายราคาเท่าไหร่เรื่องคุยกับลูกค้ายังไงเรื่องใช้ของที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเป็นอันนั้นเป็นทีมพี่ป๊อปแต่เรื่อง PR อะไรความสวยงามเป็นของพี่หวานซึ่งพี่หวานก็คือไปทำไปช่วยพี่ป๊อปเต็มตัวเลยก็คือลาออกจากผู้แทน
อืมก็คือแปลว่าจริงๆแล้วอะก็ไม่ใช่ว่าหนึ่งสองสามเกิดมาแล้วเลี้ยงลูกเลย
ถูก
คือก็คือมีทำงานอะไรอย่างงี้มาตลอด
ถูก ตลอดไม่เคยงอแขนงอขาเลย
รู้สึกว่าเต็มเป็นคนที่ทำงานหนักปะมองว่าเต็มเป็น working woman ปะ
ก็คือรู้สึกว่าไม่ใช่คนชอบทำงานหนัก
เออ
แต่ก็เป็นคนทำงานฉลาด ถ้ามี work hard กับ work smart พี่แบบเป็นคน work smart
อ่า
พูดได้เต็มปากเต็มคำแต่ไม่ใช่คน work hard
เออ
เพราะว่าเหนื่อย
ซึ่งไอจะบอกว่าทุกคนก็คือมีความชอบไม่ต่างกันเลยแต่ทีนี้จะมาถามว่าแล้วพอมีลูกหมายถึงว่าการทำงานกับการเลี้ยงลูกของพี่หวานอะมันเป็นในนโยบายแบบไหนมันเป็นยังไงในเมื่อพี่หวานแบบธีมการทำงานของพี่หวานเป็นแบบนี้
พี่หวานเลยจะบอกว่าและนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่พี่หวานต้องบอกทุกคนว่าไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนมีลูกแล้วจะมีความสุขอันนี้คือ fact ที่อยากฝากเอาไว้เพราะว่าป๊อปพยายามบอกพี่หวานตลอดว่าเพจ
อืม
Happy Mommy Diary เนี่ยทำให้คนเขาหลงผิดเข้าใจผิดไปมีลูกมีเต้าแล้วก็มาเหนื่อยยากร้องไห้กันเป็นหลายต่อหลายคนแล้ว
อา
วันนี้ถือโอกาสบอกเลยว่ามันไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่มีลูกแล้วจะมีความสุข
อืม
มันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์พื้นฐานของเขาเดิม
อา
แล้วก็ nature ของเขา
อาเออ
ด้วยพื้นฐานครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสำหรับพี่หวานเนี่ยที่พี่หวานคิดว่าพี่หวานอ่ะ มีลูกแล้วมีความสุขมากเพราะว่าก่อนหน้าที่จะมีลูกอ่ะพี่หวานค่อนข้างที่จะว่างเยอะเป็นคนมีพื้นที่เยอะชอบอยู่บ้านนอนเฉยๆนึกออกปะพอมีลูกเลยมันก็เลยเหมือนแบบ
อืมอืมๆๆๆๆ
ถามว่าเหนื่อยไหมมันเหนื่อยนะแต่เหมือนมันเป็นการถูกสับว่า
อืม
อยู่หมดสิทธิ์ขี้เกียจตลอดไป
อืม
นึกออกปะแล้วมันทำให้เวลาที่มันเคยว่างๆของเราอ่ะมันถูก fulfill ด้วยสิ่งที่เราพร้อมจะเหนื่อยไม่ว่าเหนื่อยแค่ไหนเราก็พร้อมจะเหนื่อยนึกออกปะสำหรับงานเราไม่พร้อมจะเหนื่อยแต่พอเป็นลูกแล้วลูกแบบถ้าไม่ใช่เราแล้วจะใคร
อืม เออ ก็คือแม้ว่าพี่หวานทำเพจที่ชื่อว่า Happy Mommy Diary แต่จริงๆก็มีความเชื่อว่าไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่มีลูกแล้วจะมีความสุข
ใช่ เพราะว่าพี่หวานรู้สึกว่าการที่จะมีลูกแล้วมีความสุขได้อะมันต้องมีเวลาเพียงพอ มันต้องมีเวลาเพียงพอ
อืม
financial ที่แบบเพียงพอที่เรามีอิสระในการที่จะทำอะไรก็ได้ตามใจ
อืม อืม
ซึ่งมันปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเรื่องใหญ่นะ
อืมอา
แต่นึกออกไปบางคนเขาไม่ได้มี choice ให้ว่าเขาสามารถออกจากงานเพื่อมาเลี้ยงลูกได้แล้วเงินเขาจะเอาจากไหนนึกออกปะ
อา อา อา
มันพูดยาก
ซึ่งแปลว่าสามารถพูดได้ไหมว่าก็คือพี่หวานน่ะเป็นคนโชคดีที่สามี
อืม ใช่
support แล้วก็คือเลยแบบว่าคือแบบปล่อยจอยได้เลยสามีทำงานหาเงินค่ะฉันเลี้ยงลูกค่ะถูกต้องไหม
ใช่ ก็ใช่แต่ว่าพี่หวานก็ช่วยทำงานด้วยนะ
อ๋อ
โอ้โหขอเล่า
เออ
สมัยก่อนตอนทำงานเดอะสเปซคอนโดฉันถูกส่งไปในบัญชีมันเป็นสิ่งที่ยากมาก
เออ
ไม่รู้เรื่องเลย
เออ
แต่ก็ทำบัญชีนะ
ถึงแม้พี่หวานจะบอกว่าตัวเองบอกว่าชอบไม่ทำงานชอบอยู่เฉยๆแต่จริงๆพี่หวานก็ทำแล้วก็ช่วยพี่ป๊อปมาตลอดอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่มาตลอด
และใน part ของการเป็นแม่บ้างพี่หวานคิดว่าพี่หวานเป็นแม่ที่แบบว่าเลี้ยงลูกแบบจัดเต็มเลยไหมหรือว่าคือยังไงท่าไหน
ขอให้คะแนนก่อนถ้าเป็นเรื่องของการเลี้ยงลูกก็คือเต็มร้อยให้พันเต็มพันให้ล้านสำหรับให้ตัวเองไม่ต้องถามคะแนนคนอื่นนะบอกเองเอาจริงพี่หวานเป็นคนอยากมีลูกตั้งแต่ม.2
อืม อืม
อะตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าใครคือสามีความฝันเคยคุยกับเพื่อนเพื่อนคนนึงบอกว่าฝันอยากลงนิตยสารไทม์
เออ
อยากพาลูกไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์
อืม
แล้วตอนนี้ความฝันคือสำเร็จแล้วไงคนเรามี passion ไม่เหมือนกันแต่พี่หวานอะมี passion กับการมีลูกอยู่แล้วอาจจะด้วยเพราะว่าครอบครัวที่เราเติบโตมาเธอก็อยากมีไอ้ฟองก็อยากมีลูก4คน
อืม อืม
นึกออกว่าเราเติบโตมาในครอบครัวแบบนี้เราไม่เคยรู้สึกว่าเราไม่เคยมีคำถามว่าเราจะมีลูกไหมอะ
อืม
ไม่เคยคิดว่าสังคมแบบนี้โลกร้อนแบบนี้สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้การเมืองวุ่นวายแบบนี้โน่นนี่นั่นแบบนี้แล้วเราจะมีลูกไหมเราไม่เคยคิดเลยเราคิดแค่ว่าเราอยากส่งความรู้สึกดีๆแบบที่เราเป็นอะเราอยากรู้สึกว่าคนแบบเนี้ยต่อไปอีก
อืม
generation หนึ่งอะ
คือรู้สึกว่าต้องมีคนแบบเราเกิดขึ้นอีกเงี้ยเหรอ
ใช่ อีก generation หนึ่ง นึกออกปะคือเรารู้สึกว่าเราแค่อยากส่งความรู้สึกแบบเนี้ยไปให้
ณจุดนี้ดิฉันคิดว่าแบบคิดว่าสิ่งนี้น่าจะเกิดขึ้นยากหมายถึงว่าแบบคงหรอ
ทำไมอะ
คือเราอะรู้สึกว่าเราอะอยากให้นาโชแมวที่บ้านอะมีลูกเพราะว่าอยากให้รู้สึกว่าอยากให้มีแมวดีๆแบบนี้เกิดขึ้นไปอีก
อย่างนั้นเลยถ้าเรามีคนแบบเราอีก
<laughs> เงี้ยหรอ
generation หนึ่งอะเฮ้ยดีอะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องมีไม่มี why not
กรรมการอึ้งไปตามๆกันไม่เคยรู้มาก่อนในเรื่องนี้เป็นพี่น้องกันมาก็คือไม่เคยรู้มาก่อนว่า
จริง
มาในธีมนี้
ธีมนี้
ว่าเราน่ะแสนเลิศมีเราอีกคนเถอะอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ ไม่แกมันก็ไม่ใช่คำว่าแสนเลิศหรอกมันเป็นความรู้สึกว่าเรามีความสุขกับชีวิตดีเรา handle กับ ทุกวันที่เราก้าวไปได้ทุกวันที่เราดำรงชีวิตไปได้เราก็รู้สึกว่าถ้ามันมีอีกสักคนหนึ่งที่เกิดมาเป็นแบบเราแล้ว มีสุขมีทุกข์ก็รับได้แบบเนี้ยมันก็น่าจะโอเคป่ะแล้วสรุปไปไงเกิดออกมาเป็นพีต้ามีอีนี่อีกคนเลยจ้า
มี จริงๆคือลูกพี่หวานคือพีต้าน่ะเหมือนพี่หวานเหมือนแบบคือเหมือนเป๊ะ
ความมั่นใจอะเหมือนมาจากดาวพลูโตไม่ใช่ดาวอังคารนะพลูโต
คือไอ้จะบอกว่าคุณผู้ชมดูถึงเนี้ยคิดว่าทุกคนน่าจะได้รับความรู้สึกเดียวกันว่าพี่หวานเขาเป็นคนมั่นใจในตัวเองมาก
หรอไม่พอดีหรอ
ที่สุด <laughs> มั่นใจในตัวเองมากซึ่งไอ้รู้สึกว่าเหมือนแบบว่าจริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะหมายว่ามันแบบ
ไม่พอดีหรอ ไม่เราคือต้องเล่าปูมหลังมาด้วยนะพี่หวานมีเรื่องติดใจเรื่องนึงขอพูดเรื่องนี้ที่นี้เลยคือตอนเด็กๆอ่ะพี่หวานขี้เหร่มากหมายถึงอ้วนมากพี่หวานเคยมีคลิปนึงที่คุยกับไอ้แล้วผลว่าคนอื่นขี้เหร่ผลขอโทษตรงนี้เลยผลไม่ได้ตั้งใจว่าแต่พี่หวานขี้เหร่มากตอนเด็กๆใช่ใช่
เหมือนพี่หวานบอกว่าไอ้อ้วนขี้เหร่มากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนมีคนมาคอยว่าเหมือนว่าพี่หวานไม่ควรพูดขี้เหร่นะคะว่าไม่ขี้เหร่นะคะ
อ้วนไม่ได้แปลว่าขี้เหร่นึกออกไหมพี่หวานจำได้พี่หวานไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าอย่างนั้นแต่ตัดภาพให้ดูพี่หวานอะ
แต่คือตอนนั้นพี่หวานไม่ได้รู้สึก
ไม่เคยคิดว่าเป็นขี้เหร่แม้แต่วินาทีเดียว
เออ
ทำไมวะ ไม่สวย
คือไอพูดเลยว่าถ้าเกิดว่ามีประหลอดวัดความมั่นใจนี่คือจริงๆของไอคือติดลบแล้วไม่มีแต่คุณคนอาจจะคิดว่าไอมีใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับผู้หญิงคนนี้นี่คือความมั่นใจของเธอนี่คือความมั่นใจของเราแต่ประชาชนอะเข้าใจผิดกันแต่จริงๆอย่างนี้แต่คือเหมือนคือว่าเธอมั่นใจมาตั้งแต่เด็ก
เออ เออ ใช
ไม่ว่าจะหรือในรูปลักษณ์แบบไหนหรือว่าอะไรยังไงคือเธอก็มั่นใจ
่ เออ ไม่เคยคิดว่าเด็กดูไม่ดีอ่ะ จริงๆใส่กางเกงขามาด้วยรัดต้นขาอะไร ก็สวย
ไหนๆก็แวะมาถึงย่านนี้แหละ
เออ
มันเลี้ยวมาที่นี่ได้อยู่
ได้เลย
คือเพราะว่า
ไม่ได้ตั้งใจโอ้ไม่ได้ตั้งใจ
จากที่ว่าเป็นคนชอบรักสบายไม่ค่อยชอบทำงานจากวันนี้ว่า
เออใช่ใช่
มั่นใจเรื่องรักทุกอย่างเลยแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเลี้ยงลูกอยู่แล้วแล้วก็มีสามี
ใช่
support
ใช่
ทำทำไม24เนี่ยมันมาได้ยังไง
ถามเหมือนรู้อยู่แล้วอะนะปะว่าเป็นเพราะตัวเองนึกออกปะหวานพูดเลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยมาเพราะไอซ์เพราะว่าหวานอะท้องพร้อมๆกับไอท้องก่อนท้องนำไปเลยแล้วคือระหว่างที่ไอซ์นำไปก่อนเนี่ยไอซ์ออกตัวนำไปไกลมากและแรงมากคือท้องก่อนกี่เดือนนะ
2 เดือน
2 เดือนแต่เหมือนจะคลอดแล้วอะตอนพี่หวานเริ่มท้องงง
คือขอแวะเล่าว่าก็คือเหมือนเข้าใจคนสวยมาตลอดชีวิตป่ะ
ใช่
เหมือนเป็นคนแบบตัวเล็กมาตลอดชีวิตแล้วคือเหมือนพอ่ท้องปุ๊บเข้าใจว่าแบบอ้วนได้แล้ว
ใช ก็อย่างที่บอกนะคะว่านิเทศศาสตร์กับเภสัชศาสตร์มันก็แบบความรู้มันก็ต่างกันนึกออกปะ
ไม่มีความรู้นึกว่าคนท้องแบบทำอะไรก็ได้
กินทุกอย่างได้
ใช่
ไม่ใช่หรอกพี่หวานว่าไอ้ทำเพื่อลูกเพื่อนจะบอกให้ว่าแล้วทุกวันนี้เขากลับมาเป็นตัวเองแล้วไอ้มันคือแม่เนิร์ด
ใช่
มันคือแม่เป๊ะมันคือคนที่แบบอะไรที่ดีกับลูกทำ
คือไม่อิ่มใจอยู่แล้วอ่ะไม่ได้หิวด้วยแต่เขาบอกต้องกินข้าวเช้ากินข้าวเช้าจะดีแบบ
ก็คือตื่นมากิน
ทำไมกูต้องมากินข้าวเช้าตื่นมากิน
เจอกันอีกทีแบบมันจะมีคนหลายประเภทที่แบบว่าขี้เหร่ตอนเด็กโตมาแล้วดีแต่อันเนี้ยคือนางไม่เคยมียุคมืดคือนางสวยมาตลอดชีวิต
พี่หวานก็ว่าไปคือ
จริงๆ
เธอจะมาพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวแบบ
คือ
เดี๋ยวตอนนี้ประชาชนอ่ะไม่ใช่แค่เกลียดเธอแล้วเกลียดเราได้แล้วเกลียดคู่ unsubscribe ไม่มีชื่อในสังคมนะเขาจะมองเราเป็นยังไงกันอยู่ตอนนี้
คือเล่าไม่อันนี้พูดจริงๆคือหมายถึงว่านางก็จะแบบเป็นคนหน้าเรียวแบบทุกอย่างดีมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าถึงเรื่องท้องคือคนที่เขาไม่เคยดีลกับการลดความอ้วนอ่ะเขา have no idea นะ คือเขาไม่รู้เลยว่าความอ้วนมันมีจริงแล้วสำหรับคนที่เป็น perfectionist อย่างไอ้อะมันไม่ใช่ว่าคลอดเสร็จปุ๊บดีดนิ้วแล้วเขาจะกลับมาร่างเดิมได้เลยอะมันไม่ได้มันต้องมีตัวช่วยหลายๆแบบแล้วจากหวานอะอย่างที่บอกว่าหวานเคยอ้วนหวานรู้ว่าการออกกำลังกายการกินการโน่นนี่นั่นอะมันคือยังไงแล้วอะไรที่มันจะทำให้เราอยู่ในร่างที่มันแบบดูดีได้ยั่งยืนที่สุดหวานก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันต้องทำแหละคือตอนนั้นเนี่ยคือรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันต้องมีมานานแล้วแต่ไม่คิดจะทำ เพราะว่ารู้สึกว่าอยู่เฉยๆดีกว่า
ทำไมติมว่าไม่ได้เป็นคนชอบทำอะไร
ไม่ได้ชอบทำอะไร
พื้นฐานเป็นคนชอบนั่งหายใจแล้วก็นอนเอนกายอยู่เฉยๆ
คือ ตอนที่จะทำจริงๆอ่ะก็ยังคิดว่าจะกระโจนลงไปไหมเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะทำให้
เราเหนื่อยหรือเปล่า
ที่เรามีความสุขอยู่มันเหนื่อยขึ้นหรือเปล่าหรือว่าสร้างก้อนทุกข์ขึ้นมาเพิ่มหรือเปล่าหรือว่าแต่รู้สึกว่าแบบเหมือนมันมีแรงพุชที่มากพอมันมีแรงผลักดันที่มากพอเพราะเราเหลือบไปเห็นน้องเราตอนใส่ชุดว่ายน้ำโชว์ให้ดูมันบ่ได้จริงๆ
ซึ่งประเด็นตอนนั้นเราก็มั่นใจมากว่าเราสวย
มั่นใจมากแล้วเธออย่ามาหาว่าเราความมั่นใจสูงถึงดาวอังคารค่ะ จากรูปนั้นนะคะ มันเท่ากันนี่แหละค่ะ แล้วมันจะลดลงท่าไหนนึกออกป่ะแล้วแบบต้องยอมรับว่าด้วยหน้าที่การงานของเธออะ
อืม อืม
มันก็ต้องแบบอาศัยรูปลักษณ์ด้วยโน่นนี่นั่นด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นแรงผลักดันที่หนักแน่นพอที่จะทำ product ตัวนี้ออกมา
ซึ่งก็คือจริงๆทุกคนน่าจะรู้แล้วมันคืออะไรเพราะว่าไอก็พูดบ่อยมากแล้วก็คือไอก็กินจริงๆซึ่งไอต้องบอกว่าจริงๆต้องขอบคุณพี่หวานนะเพราะว่ามันมีจุดหนึ่งที่ถอดใจด้วย
คือไอซ์เป็นคนชอบกินของหวานมากชอบกินน้ำหวานมากเหมือนเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ และให้หยุดไม่ได้ เหมือนว่าทำงานหนักทั้งหมดอะ
เออ
สิ่งที่ทำให้มีพลังในการทำงานคือของกิน
ใช่
มันก็เลยเหมือนแบบเป็นคนติดเสพติดของหวานมากๆซึ่ง
เล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันว่ามันคืออะไร คือพี่หวานรู้สึกว่าการลดน้ำหนักที่ยั่งยืนอ่ะ คือเราต้องไม่ไปยุ่งกับระบบเผาผลาญของร่างกาย แล้วก็ไม่ไปยุ่งอะไรที่มันแบบกดสมองสั่นประสาทอะไรเหล่านั้นพี่หวานก็ไม่เคยกินนะ แล้วก็รู้สึกว่ามุมของเภสัชกรอ่ะมันไม่ควร
อืม
แต่อันเนี้ยมันคือเป็นอาหารเสริม มันเป็นอาหารที่มีประโยชน์ ซึ่งมันช่วยทางกายภาพให้เรากินเข้าไปแล้วแบบมีผงบุก มีพรีไบโอติก ซึ่งกินเข้าไปแล้วมันช่วยให้เราอิ่ม แล้วมันไม่มีน้ำตาล มันไม่มีน้ำตาลที่มันจะไปกระตุ้นที่แบบเป็นสะสมโน่นนี่นั่น มันหวานจากสารให้ความหวานแล้วเราก็ใส่โปรตีนเข้าไปเพื่อให้มันอยู่ท้องด้วย แล้วการโปรตีนเนี่ยมันช่วยเผาผลาญอยู่แล้ว ถ้ากินโปรตีนเยอะๆ คนที่ดูแลเรื่องสุขภาพ
สุขภาพ
ดูแลเรื่องสุขภาพจะรู้ว่าโปรตีนเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยเผาผลาญได้ เพราะฉะนั้นคือเราก็ใส่โปรตีนลงไป ใส่ตัวที่ช่วยให้มันแบบเป็นผงบุกเข้าไปให้มันช่วยให้อิ่ม มันก็ทำให้เราอ่ะใช้ชีวิตได้แบบโดยที่ไม่ต้องกินอาหารเยอะ แล้วก็ช่วยคุมหิว แล้วก็ทำให้เราอิ่มนาน
ก็มีคนถามเยอะมากว่าพี่ไอคะแบบไม่เข้าใจ mechanic ว่าทำไมพี่กินแล้วมันถึงผอมซึ่งตอบไม่ได้ก็คือให้ฟังพี่หวานพูดแกวนไป
อย่างของไอซ์อ่ะก็คือไอซ์อ่ะกลับมาสู่ร่างเดิมเพราะว่าตอนเช้าไอซ์ก็กิน24แทนมื้ออาหารได้เลย
ใช่
ซึ่งอันนี้หลายคนถามมากว่ากินยังไงคะพี่หวานจะบอกเลยดีไซน์ได้เลยเพราะว่ามันไม่ใช่ยามันคือสารช่วยตัวช่วยในการลดความอ้วนที่ทำให้เรารู้สึกอิ่มเพราะฉะนั้นสะดวกกินตอนไหนกินเลยพี่หวานนะทานตอนเช้าบางทีบ่ายๆหิวก็ชงกินแต่ของไอซ์อ่ะ2 ซองมื้อเช้าแทนข้าวเช้า
มื้อเช้าแทนข้าวเช้าไอคิดว่าของไอมันน่าจะเป็นเหมือนแบบว่ามันต้องมีตอนเช้าที่แบบตื่นมามันจะโอ้ต้องหาอะไรกินแล้วก็คือกินไปก่อนแล้วก็คือเริ่มกินข้าวเที่ยงแล้วก็ข้าวเย็นแบบจัดเต็มๆแต่คือตอนเช้าต้องเหมือนแบบว่าหาอะไรเข้าปากเพื่อแบบจะได้เป็นคนอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดตอนบ่ายหิวอีกก็กินอันนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยนี่คือของไอ
นี่ก็คือเหตุผลที่เล่ามายาวๆเนี่ยก็เพราะว่าเราทำอันนี้ก็เพราะอันนี้
เพราะเรา
ใช่
คือจริงๆต้องบอกมันก็คือเป็นพลังแห่งความรักก็คือยิ่งใหญ่นะคือรักเราใช่ไหม
ก็ shot feel อยู่เนาะ ไม่นึกว่าจะโรแมนติกแต่ก็รักแหละรักสิ
อ้าวไม่ได้หรอไม่ได้หรอ
รักมากรักมากจริงๆเพราะฉะนั้นก็คือทุกคนที่กินอ่ะสบายใจได้ว่ามันเป็น product ที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนแน่นอนเพราะหวานทำให้คนที่หวานรักกิน ตอนนี้แม้แต่อาม่าก็คือ มาม่าโทรมา3 วันแล้วว่าแบบหมดเขาบอกว่าอาม่าก็คือกินทุกวัน คือผู้ใหญ่กินได้เพราะอย่างที่บอกว่ามันไม่มีน้ำตาลนึกออกปะ
มันไม่มีโทษอะไรเลยว่างั้นเถอะ
มันไม่มีโทษใช่แล้วแบบเขาตื่นมาเขาก็มีความสุขได้กินของหลานทำอะไรอย่างเงี้ย
โทษอย่างเดียวคืออาจจะแบบเปลืองเพราะว่ากินเยอะอร่อยอะไรอย่างงี้เนาะ
ถูก ก็ช่วยโทษนิดได้ทำได้ เปลืองได้
<laughs> ซึ่งไปต่อไหมตอนนี้มันมีโกโก้
เอา
มันจะมีอะไรที่แบบว่ามันจะอะไรน้ำหวานผมอยากใช้ชามะนาว
อันเนี้ย เอาชาไทยไปก่อนเพราะว่า อย่าทำหน้าตื่นเต้น
เดี๋ยวทำหน้าสดได้แล้ว
อย่าทำหน้าตื่นเต้นเพราะได้ชิมไปแล้ว
ได้ลองชิมแล้ว
จะบอกว่าพี่หวานนะทำทุกอย่างอยู่บนความชอบของตัวเอง แล้วก็อยู่บนพื้นฐานของ common sense ของตัวเองด้วย อันเนี้ยก็อ่ะคือมีหลายกระแสบอกว่าอยากให้ทำกาแฟ แต่เหตุผลที่พี่หวานไม่ทำเพราะว่ากาแฟความรู้สึกคือเรากินกาแฟสดกาแฟอะไรอ่ะคือพี่หวานอย่างที่บอกว่า 24 อ่ะข้อแรกคือต้องอร่อย ถ้าไม่อร่อยแบบอร่อยจริงๆอ่ะถ้าเป็นโกโก้ก็ต้องแบบเป็นระดับ top top ของโกโก้ที่กินแล้วอร่อยอ่ะแต่กาแฟพี่หวานยังไม่สามารถทำให้มันอร่อยเป็นอันดับ top top เทียบกับกาแฟสดได้เลยไม่ทำ
อ๋อ
เขามีมาตรฐ
เขามี
นึกออกปะ
าน
มาตรฐาน
คือถ้าเราทำอะไรที่มันไม่ได้อร่อย top top ได้อะเราไม่ทำดีกว่า เพราะว่าถ้ามันไม่อร่อยอะมันอร่อยระดับท้ายๆอะสุดท้ายยังไงคุณก็ไปหยิบของไม่มีประโยชน์มากิน
Oh my god insight สุดๆของเจ้าของ
คุณพระคุณเจ้า
จริงๆนี่
แบรนด์
ช่วยกล้วยทอด
คือเหตุผลที่ ลำดับต่อไปเป็นชาไทยที่ spoil แล้ว spoil อีกอะเพราะว่าเราต้องพิสูจน์ว่ามันอร่อยจริงๆเราถึงจะกล้าปล่อย แล้วตอนนี้คือยังไง
แต่คือไอบอกเลยนะคะว่าชาไทยเนี่ยคืออร่อยแบบหวานฉ่ำและไม่ได้แค่หวานฉ่ำแต่ว่ามันหอม คือชาไทยเนี่ยมันจะแบบแค่ว่าแบบเป็นสีส้มแล้วก็หวานอยู่ไม่ได้มันต้องมีกลิ่นหอมของชา ซึ่งอันเนี้ยทำได้ไม่ใช่ทำได้ค่อนข้างดีทำได้ดีมาก
ใช่ คือมั นนัว มันได้อะมันชาไทย มันกินแล้วแบบ โอเคแก อันนี้คือชาไทยนึกออกปะ
แต่ประเด็นก็คือไอ้งงมากว่าคือไอ้บอกพี่หวานแต่วันแรกๆเลยว่าไอ้ชอบกินชามะนาวมาก
เออ
มันไม่เคย แบบทำไมวะฮึแต่ว่า
เดี๋ยวจะทนไว้ในใจนะชามะนาวทนไว้ในใจ
โทรไม่ได้ แต่ว่าแต่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ก็คือกินชาไทยแทนชามะนาวไปก่อน ซึ่งมันอร่อยมากแล้วมันจะมาเมื่อไหร่
ก็คิดว่าน่าจะประมาณช่วงสิงหาน่าจะทัน ตอนนี้ก็คือพยายามเดินเครื่องจักรแบบไม่หลับไม่นอนอย่างนี้เลย เพราะว่าเราก็คือแบบเพิ่งแบบ approve สูตรว่าเอออันนี้ได้อันนี้ได้ คือจะบอกว่าหลังจากที่ได้มาทำอันเนี้ยก็รู้สึกขอบคุณ icepadie นะเอาจริงนางเป็นที่ปรึกษาของหวานนะ เพราะว่าต้องยอมรับว่าในเรื่องของการ
อุ้ย
run วงการ working
อ้าวแบบ
mom เนี่ย มันไม่มีใครบ้าเท่านี้แล้วนะ
เป็นบ้าจริงๆคือเป็นบ้ามากๆคือเป็น
อีกนิดนึงอ่ะ คือต้องรับยาช่องสามนะ เพราะว่านางทำหลายอย่างมากจริงๆนึกออกปะแต่ว่านาง
ใช่
handle ได้ก็แบบมหัศจรรย์เหมือนกันว่าคนคนหนึ่งมันทำได้ขนาดนี้ได้ยังไง
จิตยังไม่แตกซ่านไป
เออ แต่ก็รู้สึกว่าหลังจากที่ได้เข้าวงการ working woman ก็รู้สึกว่าเฮ้ยสนุกว่ะ เราอาจจะเป็นเพราะว่าพีต้าเพตันเขาโตในระดับหนึ่งแล้วด้วย
อืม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 
เขาโตในระดับที่แบบเขาดูแลตัวเองได้ เขาดูแลตัวเองได้แบบพีต้า8ขวบ
อืม
เพตัน6ขวบ ส่วนเพนติ้งเนี่ยเขามาเวอร์ชันง่ายมาก
อืม
ร้องไห้น้อยมาก มันเลยทำให้แบบรู้สึกว่า เอาจริง ๆ คืออยาก prepare ตัวเองว่าถ้าเพนติ้งเข้าโรงเรียนแล้วว่าอุ้ยจะร้องไห้ คือมันจะแบบลุกลี้ลุกลนป้อนข้าวลูกอาบน้ำลูกมาทั้งชีวิตอะแล้วคือ8 เกือบ10
อืม
ปีอะแล้วแบบถ้าเพนติ้งเข้าโรงเรียนแล้วอะจริงๆอยากมีลูกไปเรื่อยๆนะ8คน แต่นึกออกปะมันแก่มันก็ไม่ได้พี่หวานก็เลยคิดว่าเออเราต้องมีอะไรที่แบบยึดเหนี่ยว
ตีมฟุตบอลไง
ซึ่งการทำงานเนี่ยเป็นสิ่งยึดเหนี่ยว แล้วจริง ๆ แล้วความรู้ของเราอ่ะมันไม่ได้มีแค่เรื่องนี้ด้วย พี่หวานคิดว่า มันจะต่อยอดไปเรื่อยๆ
หรือว่า
อะไรเนี่ยอะไรอ่ะ
จะบอกว่าทุก Product ที่ออกมาจากหวานอะมั่นใจได้แน่นอนว่ามันผ่านการคิดมาเป็นอย่างดีแล้ว แล้วก็ทดลองกับตัวเองแล้ว แล้วก็เป็นสิ่งที่ถ้าหวานไม่ใช้หวานไม่ทำ
พาธุรกิจเยอะกว่าที่คิดนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าเธอจะมีเรื่องพูดเกี่ยวกับธุรกิจเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยตื่นเต้นมากเลยนะเนี่ย
จริงๆจริงๆ
Oh my god นอกจากธุรกิจเนี้ยจริงๆ Happy Mommy Diary เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในงานของเธอป้าเธอมองมันเป็นงานป้าคนติดตามกว่า 2 ล้านคนนะ
เออ อันนั้น overclaim นะ600,000กว่าก็แล้วกัน ก็คือพี่หวานอะโชคดีอย่างที่พี่บอกว่าพี่หวานยอมรับว่าโชคดีเพราะว่าเนื่องด้วยเพจ Happy Mommy Diary อะมันทำตั้งแต่วันที่แบบไม่รู้ว่ามันคืออะไรทำเพราะว่ารู้สึกว่าถ่ายรูปทำกับข้าวให้พีต้าแล้วมันสวยอะ แล้วรู้สึกว่ามันหลายสีอะไรเงี้ยอะไรถ่าย
เมนูข้าวตุ๋น
เมนูข้าวตุ๋น
search ว่าข้าวตุ๋นคือไม่ขึ้นใครเลยขึ้นคนนี้คนเดียวข้าวตุ๋นทุกคนตุ๋นตามกันอะของคนนี้
ใช่ใช่ ตอนนั้นเคยคิดอยากทำเป็นคนเคยคิดอยากทำทุกอย่างเลยอยากทำอาหารเด็กขายโน่นนี่นั่นแต่พับโครงการทุกโครงการเลย
เออ เพราะว่าเป็นคน
ชอบอยู่เฉยๆไม่ใช่ขี้เกียจนะชอบอยู่เฉยๆ
โอเค
อ่ะกลับมา
เออกลับมากลับมา
ก็คือโชคดีว่าทุกวันเนี้ยการมีเพจเนี้ยมันทำให้เราได้มีโอกาสดีๆหลายๆอย่างแล้วหวานก็ไม่รู้สึกว่าทุกวันมันเป็นการทำงาน
อ
ไม่เคยรู้สึกว่ามันเป็นการทำงานเลยรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสดีๆแล้วก็แบบขอบคุณผู้ติดตามทุกคนมากๆเลยค่ะเพราะว่าถ้าไม่มีทุกคนน่ะก็คือไม่มี
ื ม อืม
Happy อะไรนะลืมชื่อเพจ Happy Mommy Diary วันนี้ จริงๆแต่คือแบบถ้าใครติดตามเพจจะรู้ว่ามันเป็นทุกคนจะบอกว่าเหมือนมันเป็นเพจที่แบบส่งพลังบวกให้กำลังใจคนเป็นแม่ซึ่งหวานก็พูดเลยว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือหวานแบบข้างเพจหน้าเพจเป็นยังไงชีวิตภายหลังเพจก็คือเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะหวานมีความสุขกับการเป็นแม่ลูกสามมากจริงๆ
จริงๆต้องบอกพี่หวานว่าแบบไอเข้าใจพี่หวานมากเลยจริงๆก็รู้สึกขอบคุณทุกคนที่ทำให้เป็นไอพาร์ตี้ในวันนี้เหมือนกันคือเกิด่ว่าเราทำอะไรไปแล้วไม่ได้มีคนดูไม่ได้มีคนติดตามไม่ได้มีคน
ใช อืม
support อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้จะทำไปทำไมซึ่งจริงๆคือแบบมันทำให้แบบขอบคุณที่ทำให้เราสองคนแบบได้มีโอกาสดีๆเข้ามาจริงๆอะเนาะ
ใช่ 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 ถูกต้อง
มาถึงนโยบายการเลี้ยงลูกบ้างเอาสั้นๆเคยรู้สึกว่าต้องบอกไว้รู้สึกว่าเด็กๆลูกๆ3คนของพี่หวานนะเติบโตมาได้อย่างดีมากๆมีความสุขแล้วแบบดูแบบเติบโตมาได้อย่างดีอะคือมันมีเคล็ดลับไหมคะแม่หวาน
ก็เวลา เลยเลี้ยงลูกยังไงก็ได้อย่างนั้นแล้วก็อยากจะบอกให้เฉยว่าอีกหนึ่งสิ่งที่หวานค้นพบมาในการเป็นแม่ลูก3คนก็คือ energy ของแม่อารมณ์ของแม่ emotion ของแม่คือลิงก์แบบ 100% ตรงกับลูก เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ลูก happy take care คนเป็นแม่ดีๆที่สุดนะคะ อันนี้ไม่ได้เตือนใครแต่ว่าบอกให้ฟัง
เหมือนมีความโกรธแค้นกับใคร
ทำไมแบบไม่เล่าให้ฟังจริงว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆว่าถ้าไม่ได้มีลูก3คนอ่ะจะไม่กล้าพูดอย่างเต็มปากแบบนี้แต่ว่าณวันนี้หวานพูดได้เลย 100% ว่า energy แม่กับลูกคือ ที่สุด
ลูกเหมือนแม่เหมือนเป็นกระจกเงาสะท้อนกัน
ถูก มากของพี่หวานนะถ้าหงุดหงิดวันไหนหงุดหงิดซึ่งเวลาหงุดหงิดจะหงุดหงิดเรื่องพี่ป๊อปซึ่งเป็นเรื่องไร้สาระถ้าให้ประชาชนตัดสินพี่หวานจะผิดตลอดแหละแต่ว่าคือลูกมีวันหนึ่งลูกเคยพูดว่ามามาน้องตั้นไม่เคยเห็นป๊าป๊าโกรธมามาเลยนะเห็นแต่มามาดุป๊าป๊า เขาพูดแบบ
เหมือนเป็นการหน้าหันเลยนะเมื่อกี้
ตาใสๆแบบไม่ได้ตั้งใจว่าเราเนี่ยหรอกปะเขาพูดแบบตามเนื้อผ้าแกเนี่ยหรอกว่าหรอ
แต่เราหน้าชาไปเลย
จริงหรอต้านอย่างเงี้ยเราไม่รู้จะพูดยังไงให้ตัวเองดูดีเลยทำไมเนี่ยเราเปลี่ยนเรื่องได้ปะ
ก็คืออะไรใดๆก็คือว่ายิ่งคนเป็นแม่มีความสุขเท่าไหร่อ่ะพลังงานที่อยู่ในแม่มันก็ส่งไปถึงลูกได้เท่านั้นเอาแล้วพ่อล่ะหมายถึงว่าพ่อแบบพลังงานของพ่อส่งอะไรบ้างหรือว่าก็
ใช่ใช่ คือพี่หวานรู้สึกว่าพี่หวานก็เป็นคนที่โชคดีที่พี่ป๊อปอะเขาเป็นพ่อแบบ
อยู่ไม่เท่าแม่
special นิดนึง
เออ
คือต้องอย่าไปคาดหวังว่าพ่อทุกคนจะต้องเป็นแบบนี้
คือต้องบอกว่าเอาจริงๆคิดว่าถ้าเกิดว่าทั้งหมดทั้งเรื่องนี้ที่มาคือจริงๆพี่หวานอาจจะเป็นคนที่มีบุญสูงแต้มบุญสูงมากค่ะเพราะว่าสามีก็คือ
เออ คือ
support
แต่พี่ป๊อปก็แต้มบุญสูงเหมือนกันที่ได้พี่หวานเป็นภรรยา
ทุกอย่างจริง
อันนี้มันคือ เข้าใจปะก็คือถ้าจะให้สรุปเอาจริงพี่หวานรู้สึกว่าการที่จะเป็นแม่ที่มีความสุขได้อะพ่อมีส่วนมากๆคือสามีอะพี่หวานเป็นแม่ของลูกที่
อ้าวก็จริงเขาเป็นสามีเราเขาเป็นคนที่ทำให้มีลูกนะ
happy ขนาดนี้ได้อะเพราะว่าเขาเหมือนเป็นเขา support เราแล้วเขาก็เข้าใจเรา
ดังสุภาษิตที่ว่า Happy wife happy life
Happy wife happy life จริงๆไม่คิดว่าเข้าเท่าไหร่แต่ว่าน้องคิดว่าเข้าก็ได้ ซึ่งพี่ป๊อปอะคือต้องขอบคุณพี่ป๊อปเพราะว่าเขาทำงานด้วยแต่เขาก็แบบช่วยพี่ป๊อปทำได้ทุกอย่างแทนพี่หวานยกเว้นให้นมสมมติมาถ่ายเงี้ยสามารถฝากไว้กับเขาได้เลยเขาจะพยายามให้ push ให้เราแบบไปทำโน่นไปทำนี่แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นพี่หวานนี่แหละที่ติดลูก
อืม
แล้วก็ติดบ้านติดสามีเองแต่ตัวสามีจะพยายามบอกว่าเอ้ยหวานไปทำนั้นสิไปทำนี้สิให้เราแบบออกไปกระโจนทำนั้นทำนี้บ้างแต่ด้วย nature เป็นคนชอบอยู่บ้าน
งั้นก็ recap สุดท้ายสั้นๆ คิดว่าคงมีคนเห็นพี่หวานรู้สึกว่าพี่หวานเป็นแบบ Happy Mommy Diary แล้วก็เป็น Working Woo Mum ด้วย อยากมีอะไรอยากบอกแม่ๆที่เขาดูอยู่ในวันนี้บ้างคะ
ให้กำลังใจทุกคนค่ะเพราะว่าบอกเลยว่าอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่เหมือนเราขึ้นไปบนรถไฟขบวนหนึ่งซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะไปสุดทางเมื่อไหร่แล้วมันขึ้นแล้วเราลงไม่ได้ด้วยแล้วเราไม่รู้ว่าผู้โดยสารที่ไปกับเราจะเป็นยังไงแต่มันคือมันต้อง manage ทุกวันไปกับจิตใจและตัวเราคนเดียวแล้วเราไม่สามารถเลิกจ็อบนี้ได้ไม่ว่า no matter what ก็ตามแล้วมันเหนื่อยมากมาม่าเคยบอกว่าเหนื่อยเหรอก็เป็นเพราะว่าเธอเลี้ยงลูกไงถ้าเธอไม่ได้เลี้ยงลูกอ่ะเธอก็ไม่เหนื่อยแต่ถ้าเธอเหนื่อยก็เป็นเพราะว่าเธอเลี้ยงลูก ซึ่งจริง ถ้าเหนื่อยจริงๆก็นอน
นอน ลองไปนวดดู
นวดบ่อยมาก
ลองไปนวดดูเอ้ย
เฮ้ยนี่เคล็ดลับ ในการมีชีวิตมีความสุขขนาดนี้คือนวด
นวดจริงเหมือนกันถ้าไม่นวดไม่ได้
จริงๆ
โหช่วงโควิดเมื่อยมากไม่ได้เลยขอบคุณหมอนวดทุกคนจริง
ขอบคุณหมอนวดทุกคนค่ะ จริงๆมันอาจจะเป็นคำว่านวดแต่จริงๆมันคือการทำกายใจให้สบายอย่างนี้ดีกว่ามันคือการทำกายใจให้เราสบายให้พร้อมที่จะรับมือเพราะว่าสิ่งที่เราสำคัญที่สุดมีคุณค่าที่สุดสำหรับเราก็คือการที่เราต้องดูแลลูกให้ได้
อื มอืม อืม
ในทุกๆวัน
อืม และสำหรับวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับคุณน้ำหวาน Happy Mommy Diary ค่ะ และในครั้งต่อไปจะเจอกับใครในรายการ Working Woo Mum ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามไว้นะคะ วันนี้ไอไปกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย